บทสวดมหาจักพรพัิเป็นบทสวดที่มีพุทธคุณครอบจัก,กรวาลสวดเพื่อแผ่เมตตาช่วยลดขอ,อกรรมจากเจ้ากรรมในเวรเก่าเสริมความเป็นสิริมงคลและเสริมบุญบาร,รมีสิ่งที่ติดขัดหรือเป็นอุปสรรคชีวิตก็จะทุเราลงเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีที่ดีอยู่แล้วยิ่งดีขึ้นไปบทสวดมหาจักพรพัิ ตามกำลังวันพุธ17บทจบนะโมตัสสะพะขาวโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะขาวโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะขาวโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรัตนญาณมะนีนพรัสสีสหัสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยถา,าพุทโมนะพุทธบูชาธรัรมมะบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิส,สัพพโสพุทธะธรัรมมะสังฆะปูเชมินะโมพุธทธายะพระพุทธ,ธาไตรัตนะยาน มณีนพรัตน์ศีสหัสสสุธรรมาพุทธโธธรรม,มสังโฆยะา,าพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันธังศีวรีจะมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะ สังฆปูเชมินับโมพุทธายะรพาพุทธาไตรัตนญา,านมณีนพร,รัตศีสหัสสะสุธรรมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยะถา,าพุทโมนะพุทธาบูชาธรัรมมะบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวะรังคันทงังสีวรีจะมหาเทรังอหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิธาตุโยอะหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆปูเชมินัมโมพุทธายะรพาพุทธะไตราาัตนญาณมะนีนพร,รัตสีสหัสสุธรรมาพุทธโธธโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอัคคีทานัง วรังคันทังสีวรีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุยโยอ,อหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆปูเชมินัมโมพุทธายะพระพุทธาไตรัตนญาณามะนีนพรัตสีสหัสะสุธรรมาพุทธโธธโมสังโฆ ยะถา,าพุทธโมนะพุทธบูชาธรัรมมะบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันทงังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรัรมมะสังฆะปูเชมินะโมพุธทธายะพระพุทธ,ธาไตรัตนะยาน มณีนพรัตนศีสหัสสุธรรมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยะา,าพุทธโมนะพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวะรังคันทังศีวรีจะมหาเทรังอะหังวันทามิทุระโตอะหังวันทามิทาตุโยอะหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะ สังฆะปูเชมินัโมพุทธายะพระพุทธไตรัตนญา,านมะนีนพรรัตศีสหัสสุธรรมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยะธา,าพุทโมนะพุทธาบูชาธร,รมมะบูชาสังฆะบูชาอักขีทานังวะรังคันทงังสีวรีจะมหาเทรังอหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิธาตุโยอะหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆปูเชมินัมโมพุทธายะพระพุทธาไตรัตนญาณมะนีนพร,รัตศีสหัสะสุธรรมาพุทธโทธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอัคคีทานัง วรางคันทางศีวรีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมิณโมพุทธายะพระพุทธาไตรัตนญาณมะนีนพรัตศีสหัสสะสุธรรมาพุทธโทธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธร,รมมะบูชาสังคบูชาอักขีทานังวรังคันทงังสีวะีจะมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธร,รมมะสังฆาปูเชมินัโมพุทธายะพระพุทธาไตรัตนญาณมะนีนพรัต สีสหัสสุธรรมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยะถา,าพุทโมนะพุทธะบูชาธรัรมมะบูชาสังฆะบูชาอักขีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะธัมมะสังฆะปูเชมิ นมโมพุทธายะพระพุทธไตรัตนญาณมะนีนพร,รัตสีสหัสสุธรรมาพุทธโธธัมโมสังโฆยะถา,าพุทโมนะพุทธาบูชาธร,รมมะบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันทงังสีวรีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโย อะหังวันธามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆะปูเชมินโมพุทธายะพระพุทธะไตรัตนญาณามณีนพรัตศีสหัสะสุธรรมาพุทธโทธธรรมโมสังโฆยะถา,าพุทโมนะพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอคีทานังวรังคันธัง สีวรีจะมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆปูเชมินณโมพุทธายะพระพุทธาไตรัตนญาณมณีนพรัตศีสหัสะสุธรรมาพุทธโธธโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาอักขีทานังวรังคันธังศีวลีจะมหาเถรงังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินณโมพุทธยะพระพุทธไตรัตนญาณมะนีนพร,รัช สีสหัสสุธรรมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยะถา,าพุทโมนะพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันทงังสีวรีจะมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆะปูเชมิ นโมพุทธายะพระพุทธไตรัตนญาณมณีนพร,รัตน์สีสหัสสุธรรมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยะถา,าพุทโมนะพุทธบูชาธรัรมมะบูชาสังคบูชาอักขีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆะปูเชมินัโมพุทธายะภาพุทธะไตรัตนายานมะนีนพรรัตสีสหัสะสุธรรมาพุทธโทธธรมโมสังโฆยะธา,าพุทโมนะพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอักขีทานังวะรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆปูเชมินโมพุทธายะพระพุทธะไตรัตนญาณมณีนพร,รัตสีสหัสะสุธรรมาพุทธโธธโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรมมบูชาสังคบูชาอักขีทานังวรังคันธังสีวรีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมะสังฆะปูเชมิบทสวดแผ่กุศลปรับภพภูมิสัพเพพุทธาสัพเพธ,ธัมมา สัพเพสังคาภลัปตาปเจกนังจะยัง <th> พล <th> <can> ังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังคาภลัปตตาปเจกนังจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมา สัพเพสังคาพลัปตาปเจกานังจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโสบทสวดแผ่กุศลปรับภพภูมิให้เจ้ากรรมในเวรพุทธังอธิฐานิธรรมังอธิฐานิสังฆังอธิฐานิคำอธิษฐานจิต ขอให้สิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐานสำเร็จเป็นจริงโดยฉับพลันทันใจทุกประการด้วยเทอญ